ว้าว ใครอยากได้สกินนี้ไปใช้กันบ้างฮะ พี่ปักจะมาบอกวิธีการรับสกินฟรี Legend ถาวรกันเลย ไม่มีเพียงแค่นั้นฮะ มีสกินอื่นอีกมากมายด้วย แล้วที่สำคัญฮะตอนนี้ข่าวใหม่หลุดมาเป็นที่เรียบร้อย2สกินใหม่คู่หูคู่รักสุดแซ่บจะเป็นฮีโร่ตัวไหนกันแน่ คลิปนี้มีเฉลยแล้วก็กิจกรรมใหม่วันนี้มีอะไรคุ้มหรือไม่นะฮะ ไปดูกันเลย ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวไปอ่านเด้อ
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน 5 นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ID เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
ซึ่งสกินบาสเกตบอลสกินนี้ก็มีแจกฟรีนะฮะทุกคนเข้ามาในคลิปแล้วเนี่ยอย่ากดข้ามเด็ดขาดฮะก่อนอื่นเราไปดูการเปิดตัวแอนิเมชันใหม่ของสกินสุดน่ารักเลย เปิดมาที่กังหันลมนะฮะมีเสียงแกะหรือว่าแพะวะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวคอมเมนต์มาหน่อยพี่ปักแยกแกะกับแพะไม่ออกอะ แพะเต้นตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ดื่มนมเหรอนมเปรี้ยวดัชมิลเหรอ โอ้โหตัวจริงทำไมขาวจั๊วะเสียงอะไรระเบิดวะน่ะ แกะแพะ ตกลงแกะว่าแพะว่าตัวนั้น <laughs> ไม่รู้จริงๆนะเนี่ยไม่ได้เราเล่น โอ้โห ฮะน้องเงี้ยขย่งเขี้ยวเมื่อกี้เสียงผู้ชายเขาบอก เหี้ยแม่งแม็ดเดียวตายอยากให้บับฟ้าบับแดงเปลี่ยนเป็นตัวแบบนี้บ้างจังทุกคนมันดูน่ารักนะพุตามิอ่ะเหมือนตัวอะไรวะตัวสีเหลืองๆชื่ออะไรอ่ะ มันชื่ออะไรวะตัวทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยพี่ปักจำไม่ได้แต่ว่ามันเป็นตัวสีเหลืองๆที่มันเหมือนตัวแดงๆแบบเนี้ยซึ่งมันไม่มีเขานะตัวเหลืองอะชื่ออะไรวะจำไม่ได้เดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์นะฮะคอมเมนต์มาหน่อยพี่จำชื่อไม่ได้จริงๆอ๋อ อุ้ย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  โอ้โห อือหือ อย่าบอกว่าแกะแปลงร่างออกมาแล้วก็ช่วยกันต่อสู้นะ <laughs> เป็นอย่างที่กูคิดจริงๆด้วยแกะเอ้ยแกะหรือแพะว่าตอนลงแกะเหรอแพะแต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงร้องแพะ อุ้ยตายว่ะอ๋อแล้วก็ใครได้รับสกินนี้แล้วบ้างคอมเมนต์มาหน่อยว่าใช้ทั้งหมดเนี่ยกี่กล่องกันแน่ฮะพี่ปักนี่ยังไม่ได้ทำการซื้อกล่องมาสุ่มเลย
หยุดฟังก่อน หมดปัญหาเวลาจะซื้อขาย ID เกม RoV แล้วกลัวโดนโกง ต้องนี่เลยฟรองช็อปเพจซื้อขาย ID ที่ดีที่สุดในตอนนี้ มี ID ให้เลือกราคาตั้งแต่ 50 บาทเป็นต้นไป ID พร้อมเล่น รูนแน่น ราคาถูก อัปเดต ID ใหม่ทุกวัน และยังมีบริการปั๊ม rank โดยทีมงานมืออาชีพ หากสนใจติดต่อเลยที่เพจ Admin Frong Frong Shop เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
เรากดไปที่กล่องกิจกรรมมุมขวาบนตรงนี้นะฮะทุกคน พอกดมาแล้วเราจะมาโผล่ที่หน้ากิจกรรมเป็นสื่อหน้าในความสำเร็จช้าๆนะฮะ <laughs> ให้เราเลื่อนมาข้างล่างหน่อยนะครับ มันจะมีกิจกรรมที่ชื่อว่าแรดผู้มุ่งมั่นพอกดไปปุ๊บนะฮะกิจกรรมนี้เนี่ยจะทำเพื่อรับตัว skin แต่ไม่ถาวรนะฮะแต่คลิปนี้มีวิธีการรับ skin ถาวรแยกอีกทีนึงนะฮะกิจกรรมนี้เนี่ยจะทำตามวิธีดังนี้นะฮะสามารถดูกันได้ แต่หลักๆก็คือถ้าอยากได้คะแนนเยอะเนี่ยให้เอาตัวแรดนะฮะตัวปกติดั้งเดิมนะฮะไปเล่นในโหมดจัดอันดับหรือว่าโหมดจับคู่55ก็ได้นะครับแถมยังได้ตัวท่าเต้นพวกนี้เนี่ยถาวรด้วยนะเนี่ยไม่มีเพียงแค่นั้นฮะตอนนี้กิจกรรมใหม่ในการรับเหรียญแจกไม่หยุดฉุดไม่อยู่ของการแลก skin ฟรีถาวรเนี่ยอีกหนึ่งกิจกรรมเป็น skin limited นะฮะมาแล้วนะฮะสามารถมาทำเพื่อรับกันได้นะฮะซึ่งสามารถแลกได้ตั้งแต่ตัวนี้ทุกคนนี่ limited รีบมาแลกนะฮะเพราะวันสุดท้ายก็คือวันที่ 15 นี้เท่านั้นแล้วนะครับและนี่คือคลิปหลุด 2 ฮีโร่ใหม่ที่จะมี skin คู่รัก หรือว่า skin ปีใหม่เนี่ยพี่ปักไม่ทราบนะฮะแต่เท่าที่รู้เนี่ยเซิร์ฟเวียดนามได้แจ้งว่า 2 ตัวนี้เนี่ยจะเป็น 2 skin ใหม่นั่นเอง ซึ่งเป็น skin 2022 การขึ้นปีใหม่นี้นะฮะเองนะฮะใครเป็น main ใครเนี่ยบอกกันมาได้นะครับปัจจุบันเนี่ยตัวทูเลนเนี่ยยังโหดมากๆเลยนะเนี่ยไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะถ้าเราเลื่อนมาด้านล่างกิจกรรมของการทำภารกิจรับไอเทมฟรีเริ่มวันนี้วันที่ 8 จนถึงวันที่ 14 เหมือนกัน เพื่อแลกรับตัวเอฟเฟกต์ถาวรพวกนี้ถาวรหรือเปล่าไม่น่าจะถาวรหรือเปล่านะฮะเป็นท่า warp ท่าวิ่งอันนี้ไม่น่าจะถาวรนะฮะวิธีการทำกันง่ายๆทำเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรียงๆนกวินเฉียงไปตามมือฮะ <laughs> ไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะตอนนี้ทำภารกิจรับไอเทมเนี่ยสามารถแลกรับได้แล้วเพียงแค่เราออนไลน์ในเกมนะฮะ20 นาทีต่อวันนะฮะก็แลกรับเหรียญตัวนี้นะฮะเพื่อไปแลกท่าเต้นสุด exclusive ของตัวไซตาโมกันได้เลย ตอนนี้มาที่กิจกรรมใหม่ของเรากันบ้างฮะเวลาที่เหลืออยู่คือ 13 วันนั่นเองซึ่งกิจกรรมนี้แหละที่พี่ปักบอกว่าจะได้รับ skin Legend ไปใช้ฟรีๆถาวรแล้วยังได้รับตัว skin limited หรือว่า skin อื่นไปแลกกันด้วยนะครับ ถ้าเราดูตามมุมล่างซ้ายนะฮะมันจะมีเขียนนะฮะว่า rate การออกอยู่ที่ 1.35%ระหว่าง skin ถาวรกับลูกแก้วสีแดงแป๊ดไปแลก skin Supreme อะแต่ถ้าใครที่ดวงสวยจริงๆ ก็สามารถเอาเหรียญทองนักกีฬาเนี่ย 98.65% เนี่ยไปแลก skin ถาวรได้เลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่ปักต้องขอบอกว่ามันเป็นเลขนำโชคคูณ 2สำหรับพี่ปักเลย และทุกคนเนี่ยเป็นเหมือนพี่หรือเปล่าฮะ ถ้าพี่ใช้เหรียญหรือว่าใช้ไอ้ตัวนี้เนี่ยไอ้เขาเรียกว่าลูกแก้วเนี่ยลูกแก้วเนี่ยใช้ไปอีกแค่ 20 หรือว่าประมาณ 19 ลูกเนี่ยน่าจะ 20 ลูกนะทุกคนพี่จะได้รับตัวเหรียญเลขตัวเลข skin ตัว Supreme มาทั้งหมด 3 เหรียญนะฮะแต่ได้มาเยอะก็ไม่มีค่านะครับเพราะ skin เหล่านี้เนี่ยมันไม่แรงเลยใส่ตามหมาปักอย่างพี่อ่ะ และต้องบอกเลยนะฮะว่าอัตราการออกเนี่ยไม่สูงมากแต่ว่าพี่ปักจะบอกวิธีการรับง่ายๆเลยนะฮะทุกคนตอนนี้เนี่ยพี่ปักมีลูกแก้วอยู่ 40 ลูกสาเหตุที่บอกว่ารับได้ถาวรแล้วก็ได้รับฟรีเนี่ยเพราะว่าพี่ปักเนี่ยหลายคลิปที่ผ่านมาหลายกิจกรรมที่ผ่านมามันมีแจกลูกแก้วเหล่านี้เยอะแยะมากมายเลยแต่ถ้าเราเข้ามาในคลังสินค้าของเรานะฮะหรือว่าคลังจดหมายกิจกรรมมาแจกลูกแก้วฟรีก็มีนะฮะฉลองอาเซียนเกมนั่นเองนี่ลูกแก้วฟรีนะฮะมารับกันด้วยเด้อ ไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะในคลังสินค้าเราเนี่ยมาดูกิจกรรมอีโมจิ skin Legend หรือว่าอะไรเป็นตราสัญลักษณ์แบบนี้มันสามารถแลกลูกแก้วฟรีๆได้ด้วยนะฮะแต่พี่ปังน่าจะแลกไปหมดแล้วฮะ <laughs> ซึ่งถ้าใครดูคลิปนี้นะฮะอัตราการออกการได้ skin เนี่ยการันตี 100% จากเจมหมาปักนายอนนะฮะ <laughs> อันนี้การันตีจริงๆนะฮะไม่ได้เนี่ยให้ถีบหน้าแต่ดูให้จบด้วยนะครับพี่ปักเนี่ยสมมติว่ามีลูกแก้วเนี่ยด้านบนเนี่ย40 ลูกนะฮะซึ่ง 40 ลูกเนี่ยอัตราการออกเนี่ยที่พี่ปักดวงซวยจริงๆพี่จะใช้แค่ตัว 5 ลูกนะฮะ5ลูกแก้วด้านล่างเราจะได้ขั้นต่ำก็คือเหรียญทองมุมซ้ายบนเนี่ย5ลูก get ไหมก็คือ 5 ลูกแก้วด้านล่างสุ่มไป 5 ครั้งได้ 5 เหรียญทองแล้วถ้าเราต้องการในการแลกนะฮะให้เราไปดูอีกหนึ่งครั้งว่า เราใช้ทั้งหมดกี่เหรียญทองนะฮะสำหรับหน้ากิจกรรมนี้แต่พี่ปั๊กขอแนะนำให้เราเก็บถึง 42 เหรียญทองนะฮะทุกคนเหรียญทอง <laughs> ซึ่งมันสามารถแลกรับตัว skin Legend ได้นะฮะแต่ถ้าต่ำกว่านั้นจะเป็น limited หรือว่า heroic กระจอกกระจอกนะฮะอย่าไปแลกเลยเราเก็บไปเลย 42 เหรียญทองมันจึงมีข้อสรุปอย่างชัดเจนนะฮะว่า5ลูกแก้วพิเศษจะเท่ากับ 5 เหรียญทองและถ้าเราต้องการ 42 เหรียญทองเราก็ใช้ประมาณเท่าไหร่นะฮะก็ใช้ประมาณ 42 ลูกแก้วนั่นเองนะฮะโดยฉะนั้นคลิปนี้พี่ปักจะมาทำการสุ่มให้ดูว่าดวงดีกันไปบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวมาดวงดีต่อๆกันเลยเดี๋ยวเราแลกโชว์กันเลยนะครับ สุ่มไป 5 ครั้งแรกเลยนะฮะถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่าจังไงและงาน GM นี่คือแบบเอาคุ้มเลยนะฮะพี่ปักคิดว่าเราโอ้โหเห็นป้าทุกคนอ่ะเดี๋ยวปิดหน้าหมาให้ดูนี่แค่สุ่ม5ครั้งแรกเราก็ได้ทั้งหมดนะ1 2 3 4 5 6 6เหรียญแล้วเดี๋ยวสุ่มต่อเนื่องไปเลยนะฮะว่าเราจะได้ทั้งหมดเนี่ยใช้กี่ลูกแก้วและได้ทั้งหมดกี่เหรียญทองไปแลกกันแน่นอนฮะคลิปนี้ลงทุนมากกรุณาเนี่ยคอมเมนต์ได้เฮ้ยได้6ทุกรอบนะฮะถ้า6ทุกรอบเนี่ยประมาณ7รอบปะทุกคนสุ่มแบบเนี้ย7รอบแต่ skin มึงอัตราการออกมึงต่ำจริงนะเนี่ยออกมาบ้างเหอะเดี๋ยวเราดูกันฮะว่าคลิปนี้เนี่ยคุ้มหรือเปล่าโอ้โห กระตุกเมื่อกี้เนี่ยบอกได้ตรงฮะว่าคิดว่า skin ออกฮะ <laughs> แล้วมันกระตุกทำไมวะเนี่ยสุ่มอีก1ครั้งไปไม่ใช่1อีก5ครั้งฮะทุกคน skin จะไม่ออกเลยฮะสำหรับพี่ปักพี่คิดว่าลูกแก้วพวกเนี้ยไม่ต้องเก็บไว้อุ้ยโอ้โหกูตกใจนึกว่ากูได้ที่แท้ไม่มันการันตี <laughs> เพราะว่าอะไรเนี่ยทุกคนเดี๋ยวพอเลขนำโชคเนี่ยมันหมุนกลับมาใหม่ มันโชคดีคูณ2ตรงที่เนี่ยพี่ปักเห็นปะพอเลขนำโชคครบพี่ได้เป็น3ตัวเนี่ยซึ่งพี่ปักแนะนำนะฮะว่าลูกแก้วสีแดงเนี่ยห้ามใช้เด็ดขาดเพราะว่าน่าจะถึงกิจกรรมคริสต์มาสแล้วมันน่าจะใช้2ลูกแก้วแดงเลข1 skin ฟรี1 skin ใหม่ระดับ ultimate หรืออะไรแบบนี้ค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวเราสุ่มจนกว่าจะได้42เหรียญทองไปแลกให้ดูเลย นี่สุ่มไปกี่ครั้งวะทุกคนอันนี้ใครรู้ก็คอมเมนต์มานะฮะจำโอ้โหนี่ออก rate เดิมเลยเหรอถามจริง นี่คือหน้างิ้วคิ้วขมวดแบบว่าเครื่อง GM นะฮะออกยากแบบไปนะ โอ้โหเหมือนเดิมเดะเดี๋ยวลองสุ่มหนึ่งครั้งเพื่อให้มันลงล็อกนะฮะ15นั่นเองนะครับ ใช้เท่าไหร่วะเนี่ย อีก5ครั้งไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูนะฮะว่าเรามีเหรียญทองทั้งหมดเท่าไหร่แล้วเหรียญทอง4เหรียญรวดมึงออกมาบ้างเหรอจีเอ็ม โอ้โหแม่งโคตรเลยจีมอัตราการออกก็สูงนะแต่มันไม่ออกวันหรือว่าล็อกวะ <laughs> ตอนนี้นะฮะเราได้37เหรียญทองแล้วทุกคนเดี๋ยวมาดูนะฮะว่าเราต้องการอีกเท่าไหร่37ลบ42 42ลบ37เราขาดอีก5เหรียญนะฮะทุกคนสุ่มครั้งเดียวก็ได้แล้วละมั้งไปการสุ่ม5ครั้งสุดท้ายพร้อมกับการใช้เหรียญหรือว่าใช้ลูกแก้วเกือบหมดนะพี่ปักบอกแล้วการันตีแน่นอนถ้ามีใครเลือกแก้วเหลือๆแต่ดูดิสุ่มไป40กว่าลูก skin มึงไม่ออกเลยฮะมีแต่การันตีที่ออกฮะ <laughs> แค่กดไปที่แลกเปลี่ยนเลยละกันและแลก skin Legend มาได้เลยนะฮะ นี่คือ skin ที่เราได้มาถาวรนะฮะทุกคนซึ่งราคาจะอยู่ที่710คูปองใช่ไหมทุกคนถ้าไม่ได้รับส่วนลดเนี่ยแต่ได้มาฟรีๆถือว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยนะเนี่ยบาสเกตบอร์ดฮะ อยากเอาไปหวดหน้าเธอ <laughs> ทุกคนรู้ไหมฮะว่าตัวสกอร์ตัดเลือดชิ้นนี้เนี่ยเขาออกไปเพื่ออะไรเดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันเลย
ใครที่ไม่อยากเล่น mage แล้วโดนด่าฟังทางนี้
ฟัง
คุณเคยเจอปัญหานี้หรือไม่ พอเกมตามแล้วถ้าเราไม่ออกตัดเลือดเราจะโดนด่า
อุ้ยแม่งด่าอย่างเยอะ
ทั้งที่อีกฝั่งก็ไม่มีตัวฟื้นฟูเลือด เราขอแนะนำไอเทมลับโซสกอร์หรือว่าตัดเลือด mage นั่นเอง หรือมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไอเทมกันโดนด่าหากเราออกไอเทมนี้มาแล้ว
กันดูด่าว่าสั้น
เพื่อนในทีมก็จะไม่สามารถด่าเราได้อีกต่อไป
ใช่
เพื่อนๆลองเอาไปใช้กันได้ดูนะคะ รับรองเห็นผล 100%
<laughs> ซึ่งผมบอกนะฮะว่าจริงฮะ <laughs> มันจริงเพราะว่าอะไรไอเทมนี้เนี่ยถ้าไม่ออกนะ mage ที่ไม่ออกเนี่ยโดนด่าแน่นอนแต่ตามหลักความจริงเนี่ยไม่จำเป็นต้องออกตลอดไปเลยก็ได้นะครับ จำได้ไหมฮะพี่ปั๊กบอกว่า skin ใหม่ D'Arcy กำลังจะเข้านี่ตามรูปนะฮะซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเพจของเวียดนามเอ้ยไม่น่าจะเป็นภาษาเวียดนามปะไม่รู้ญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีนะฮะแต่ไม่น่าจะเป็นภาษาจีนเด้อทุกคนราคาของ skin นี้ตามมุมซ้ายนะฮะอยู่ที่799คูปองเป็น skin ในระดับ epic นะฮะแต่ถ้าเข้าไทยน่าจะเป็น skin ในระดับ legend เองเพราะว่ามีเอฟเฟกต์แล้วราคาน่าจะอยู่ประมาณ799หรือว่า899ประมาณนี้นะครับเตรียมคูปองกันไว้เลยใครเป็น main D'Arcy นะฮะตัวนี้เป็น D'Arcy วะหรือว่าไม่ใช่วะน่าจะใช่นะ <laughs> ถ้าผิดเนี่ยขออภัยนะทุกคนมันแยกไม่ออกอะแล้วนี่คือคลิปใหม่ของตัว2ฮีโร่ฝาแฝดระหว่าง HOK กับ ROV นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราให้ดูเอฟเฟกต์คร่าวๆระหว่างพี่น้องสองมังกรฮะตามที่ได้ดูกันเลย นี่นะฮะ ด้านบนเนี่ยจะเป็นอ๋อมีคนคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วนะฮะด้านบนชื่อว่าซุนสร้างเซียน สวยดูเอฟเฟกต์ท่าวาร์ปทุกคนมีมังกรออกมาเหมือนกันเด้เลย นี่ท่าเดินนะฮะ skill ที่ 1 กระโดดเหมือนกัน แล้วก็ยิงถือปืนเหมือนกันฮะแต่ว่าน้อง ROV ด้านล่างเนี่ยเหมือนมีว่ามีปืน2กระบอกหรือเปล่า skill ที่ 2 ก็เหมือนกันนะฮะเหมือนมีมังกรเรียกออกมาแบบเห็นแค่ตัวมังกรผุดออกมา ulti ก็ยังเหมือนกันอีก อ๋อเปลี่ยนกันที่หัวมังกร ฝั่งนู้นหัวมีขาฝั่งนี้หัวไม่มีขาฮะทุกคนแต่ว่าพี่น่ะมีหนูนะฮะ <laughs> หยอกละเล่น โอ้โหสวยนะฮะเตรียมคูปองรอได้เลยอ่ะน่าจะประมาณ1,000 กว่าทุกคนน่าจะประมาณนั้นนะฮะมีคนเข้ามาทำกิจกรรมนี้กันเยอะแยะมากมายแต่สงสัยนะฮะว่าพี่ปักครับจากรูปที่ได้เห็นนะฮะมันจะเป็นเหรียญที่ชื่อว่าเหรียญ Terrible Tornado อยู่มันเอาไปใช้อะไรเหรอนี่นะฮะตามรูปที่เห็นนะฮะจะเอาไปใช้ในการเพิ่มค่าความสัมพันธ์มันไม่ได้ใช้ในการแลกตัว skin ฟรีหรืออะไรทั้งสิ้นนะฮะไปเพิ่มค่ามิตรภาพระหว่างเราแฟนหรือว่าเพื่อนสนิทมิตรราชสหายอะไรแบบนี้แหละซึ่งมันทำได้แค่นี้จริงๆอ่ะทุกคนดู GM ทำกับพวกเราดีเอามาเพื่อคลิปนี้นะฮะใครยังไม่ได้เรทก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปแล้วก็สามารถมาแลกเปลี่ยนอะไรพวกนี้กันได้นะฮะพี่ปักก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะครับสามารถมาคอมเมนต์อย่างเช่นการขาดการ์ดที่2การ์ดที่3การ์ดที่4เดี๋ยวพี่ปักมีพี่ปักจะเอาไปทิ้งให้ใครมีก็ไปทิ้งกันได้นะฮะอย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะฮะเดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์ช่วงนี้คนคอมเมนต์น้อยมากนะฮะถ้าใครคอมเมนต์ดีๆเดี๋ยวเราเอามาออกคลิปกันแน่นอนโดยเฉพาะคนที่แบบเม้นแรกเม้นที่1เม้นที่2เม้นที่3มาก่อนการมาไลฟ์ที่1และที่2พี่ปักชอบคนเหล่านี้มากนะฮะเพราะว่าทำให้เรารู้ว่าเขามาเร็วจริงอ่ะคือฉะนั้นคอมเมนต์มาหน่อยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยเดี๋ยวไปอ่านเด้อไปแล้วบ๊ายบายฝันดีตอนเช้านะฮะแล้วก็ฝันดีก่อนนอนด้วยตั้งใจเรียนด้วยนะครับเด็กๆไปแล้วครับ